ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต วัดบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต พระอริยเจ้าผู้เป็นบิดาของพระกรรมฐาน ท่านเป็นสุดยอดพระอรหันต์แห่งยุคกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นต้นแบบของพระกรรมฐานที่ยึดมั่นในหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด ท่านถือธุดงค์และทรงผ้าบังสุกุลตลอดชีวิต ท่องเที่ยวธุดงค์ทางภาคอีสาน กลาง เหนือ ในประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศเขมร ประเทศพม่า ชอบอยู่ตามถ้ำและป่าลึก อาศัยบิณฑบาตกับชาวป่าชาวเขา เป็นผู้สมถสันโดษ มักน้อยในลาภสักการะ มีชีวิตเป็นอยู่ด้วยพระธรรมวินัยทุกอิริยาบถ ในปีพุทธศักราช 2478 ท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดที่ถ้ำดอกคำ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ยังไม่มีพระรูปใดจะยิ่งใหญ่ด้วยวัตรปฏิบัติ ปฏิปทา ถึงพร้อมด้วยศีลธรรม มีอำนาจจิตยิ่งใหญ่ครอบโลกธาตุ เป็นที่เคารพบูชาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เหมือนท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ท่านเกิดวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2413 ที่บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายคำด้วงและนางจันแจ่นแก้ว อายุได้ 22 ปี ท่านมีความอยากบวชเป็นกำลัง ได้เข้าศึกษาพระธรรมในสำนักท่านหลวงปู่เสากันตสีโล ที่วัดเลียบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาได้อุปสมบท ณ วัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2436 โดยมีพระอริยกวีอ่อนเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีทาชยเสโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูประจักษ์อุบลคุณ สุย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ปีพุทธศักราช 2488 เป็นต้นมา ท่านจำพรรษาที่วัดบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 ที่วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร สิริอายุ 80 ปี 58 พรรษา